จะได้
ดังๆ
ณ บัดนี้จะได้อธิบายพุทธภาษิตที่ลิขิตในเบื้องต้น เบื้องต้น
เอานึกไม่ออกไปฝึกมาใหม่ <laughs> นักเรียนท่านมาอ่า
ณ บัดนี้ ณ บัดนี้
ดังๆหน่อยลูก
ณ บัดนี้จะได้ อธิบายขยายความถึงพระพุทธสุภาษิต ที่ลิขิตไว้ ในเบื้องต้น เพื่อเป็นแนวทางแห่งการศึกษาและนำไป ปฏิบัติสืบต่อไป
อ้าวรับรางวัล
ณ ณ บัดนี้จะได้อธิบาย
พนมมือด้วยลูก
ณ บัดนี้จะได้อธิบายขยายความพุทธสุภาษิตที่ลิขิตไว้ในเบื้องต้นเพื่อเป็นแนวทางแห่งการศึกษาและ นำไปปฏิบัติสืบต่อไป
อ้าวรับรางวัล
ณ บัดนี้ จักได้ขยายความ พุทธสุภาษิต ไว้ในเบื้องต้น เพื่อเป็นแนวทางแห่งการศึกษา ปฏิบัติสืบทอดต่อไป
<laughs> เอาใหม่ทวนอีกครั้งหนึ่งนะบัดนี้
อะ
นะบัดนี้จักได้
ณบัด ณบัด ณ บัดนี้จักได้ขยายความ สุพุทธสุภาษิต ไว้ ไว้ในเบื้องต้น เพื่อเป็นแนวทาง แห่ง แห่งการปฏิบัติ อืม
เอาไปทวนมาใหม่ให้มันชัดกว่านี้หน่อย
ต่อไปนี้
ไปยังไม่ อ่า ไม่ต้องหันไปดูหรอกลูก
ณ บัดนี้ ณ บัดนี้
ดังๆหน่อย ไม่ต้องดูอะไรไปฝึกมาใหม่ท่านนี้
ณบัดนี้จัก ได้ อธิบายขยายความ พระพุทธสุภาษิต ใน
นะไปฝึกมาใหม่
ณ บัดนี้
<laughs> ดังๆ
ณ บัดนี้ นี้
ไปฝึกมาใหม่ นั่งนั่งลงอ่า
ณบัดนี้จะ
อ้าว
ได้ ขยายความเอ้ย อธิบาย ขยายความ พุทธ สุภาษิต ที่ลิขิต ไว้ใน เอ่อ เบื้องต้น
เอาไปฝึกมาใหม่
ณ บัด ณ บัดนี้จะได้อธิบายขยาย พุทธสุภาษิตที่ลิขิตไว้ในเบื้องต้น เบื้องต้น เพื่อเป็นแนวทาง แห่ง
เอาไปฝึกมาใหม่
การ
<laughs> เกือบได้แล้ว
ณ
เอา
บัดนี้
พนมมือด้วยลูก
ณ บัดนี้ ขยายความ ขยายความพุทธสุภาษิตที่ลิขิตไว้ในเพื่อเบื้อเบื้องต้น แห่งการศึกษาและนำไปปฏิบัติสืบต่อไป
<laughs> มันไม่ใช่ เอาไปฝึกมาใหม่ เดี๋ยวก็ได้ เอาคนนี้รอบสองแล้ว เออ อันนี้ให้มั่นใจเออ
ณ บัด
นับดังๆ
ณ บัดนี้จะได้อธิบายและจะได้อธิบายขยาย ขย
ความ
ขยายความพุทธัสสะ สุภาษิตที่ลิขิตไว้ในเบื้องต้น เพื่อเป็น แนวทางแห่งการศึกษา แห่งการศึกษาและนำไปปฏิบัติ และนำไปปฏิบัติสืบต่อไป
เออ เก่งมาก เอา เอาคนสุดท้ายแล้ว เร็ว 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 เอาให้ได้ นะบัดนี้
ณ บัดนี้ จักได้ อธิบายขยายความพระพุทธสุภาษิต ที่ลิขิตไว้ในเบื้องต้น เพื่อ เอ่อ เพื่อ
เป็น
เพื่อเป็น กาย เพื่อเป็นแนวทางแห่งการศึกษา และนำไปปฏิบัติสืบต่อไป
อ้าว <laughs> หมดพอดี